นี่ชุดในวันนี้นะคะ ดูเป็นพระแม่ลักษมีไหม วันนี้เราเป็นพระแม่ลักษมี วันนี้อุ้มก็คือเปิดแบรนด์ของตัวเองนะคะ ซึ่งเป็นจิวเวลรี่นะคะ ชื่อว่า LUCKANA นะจ๊ะทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมีพิธีบวงสรวงแล้วก็บูชานะคะทำพิธียิ่งใหญ่เลย โอแม่ลักษมีเนี่ย เหมือนเป็นที่พึ่งทางใจในเรื่องของความรัก อันดับแรกเลยของอุ้มนะก็คือเรื่องของความรักคือตอนที่เรามีปัญหาเรื่องความรักอ่ะก็ถูกจับมือกันไปกับฝ้ายนี่แหละฝ้ายก็พาไปไหว้ต่อหน้าพระแม่ลักษมีแล้วคือก็นั่งร้องไห้อยู่ต่อหน้าพระแม่ลักษมีแล้วก็บอกเล่าความทุกข์เรื่องราวในใจของเราณตอนนั้นซึ่งมันยังไม่ได้คลี่คลายยังแบบกึ่งกึ่งกลางๆอยู่ว่ามันจะไปในทางไหนพ่อของพี่ค่ะ
ใช่
แค่บอกว่าเมื่อก่อนแกไม่เคยเห็นอะไรเลยแต่พอวันนั้นอ่ะพี่เอาพระแม่เข้าบ้าน แล้วพ่อก็นั่งกินข้าวอยู่ตอนตีสองชอบกินอะไรดึกๆตั้งอยู่ตรงทางบันไดซึ่งพระแม่เนี่ยอยู่ชั้นสอง พ่อเห็นหางตาเป็นผู้หญิงผมยาวสีดำแบบเนี้ย
อือหือ
เดินผ่านหลังไปแล้วขึ้นบันไดไปตรงที่ท่านอยู่อะไรเงี้ย
อืมอืมมีคนลุก
ขนลุกจริงๆแล้วคือเราสัมผัสได้จริงๆว่า
อืม
องค์พ่อกับองค์แม่มีอยู่จริงอ่ะ
ใช่สิ่งที่เราขอเนี่ยถ้ามันไม่ได้เบียดเบียนใครมันไม่ทำร้ายใครเนี่ย สมหวังแน่นอนนะคะแล้วโหเป็นเทพีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้วค่ะพระแม่ลักษมีไปที่ไหนอะไรที่มันยากอะไรที่ขายของไม่ได้เลยเนี่ย
ค่ะ ใช่
มันจะง่ายขึ้นอะไรที่มันติดขัดสะดุดมันก็จะเบาลง ด้านตรงนี้นะคะเป็นอาจารย์พราหมณ์ ที่ทำพิธีให้เราในวันนี้บอกเลยว่าวันนี้ปังมากขลังมาก
ขนลุกตลอด
คนลุกตลอด
ใช่
ขนาดแค่ว่ายังไม่ได้มีการเริ่มพิธีใดๆนะคะเราจะทำการอัญเชิญพระแม่ลักษมีลงมาที่นี่ แล้วเราจะอารตีไฟหลังจากนั้นเราจะรำถวายค่ะ
นี่ก็คือพระแม่ลักษมีองค์ที่เป็นประธานของเราวันนี้นะคะพระแม่ปยังกีล่านะคะพระแม่มาตังคีแล้วก็นี่คือผลิตภัณฑ์ของเรา นี่ทั้งหมด500 ชิ้นจะอยู่ในนี้นะจ๊ะนี่คือทุกคนก็จะได้ไปเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะเป็นกล่องนะคะข้างในกล่องเนี่ยก็จะมีเป็นต้มหูที่เป็น ear clip แบบนี้นะคะอยู่ในกล่องซึ่งจะมีถุงใส่ให้อย่างสวยงามและเดี๋ยวจะมีการ์ดให้ด้วยนะคะซึ่งเป็นการ์ดพระแม่ลักษมีพร้อมกับคำสวดบูชานะคะ
แล้วในวันนี้เนี่ยคือเราเป็นการอัญเชิญเทวานุภาพ อัญเชิญคุณของพระแม่ลักษมีเนี่ยลงมาสู่ของมงคล ซึ่งก็เป็นต่างหูในลักษณะของดอกบัว ซึ่งดอกบัวแม้ว่าจะไม่ใช่รูปร่างของพระแม่ลักษมีก็ตามแต่ว่าเป็นสัญลักษณ์แทนพระองค์ เพราะฉะนั้นหมายความว่ามงคลต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากพระแม่ลักษมีและดอกบัวเป็นสิ่งที่คล้ายคลึงกันนะครับ ถือว่าเป็นของมงคล ดอกบัวเนี่ยมีความหมายที่เป็นมงคลทั้งพุทธแล้วก็พราหมณ์เลยเราจะเห็นว่าเทพต่างๆเทพนารีต่างๆท่านจะประทับบนดอกบัว ท่านไม่ประทับบนดอกอื่นถูกไหมครับจะอยู่บนดอกบัว นางฟ้าเทวดาแบบไทยก็อยู่บนดอกบัวแม้แต่ของทางเราพุทธประวัติก็บอกว่าเมื่อพระพุทธองค์ เกิดขึ้นมา ประสูติขึ้นมาก็มีดอกบัวรองรับพระบาท นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งมงคลนะครับนี่คือสัญลักษณ์มงคลอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่พิธีการนะครับ
माता सब तुमसे आता। ओम जय लक्ष्मी माता। एतत्त्वं हविः पयो रेतो अस्मात्।